ออกรถทุกคันที่รัตนเภสัชยานยนต์ รับโปรแน่นๆ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน หกแปด รับเลย น้ำมันเต็มถัง หมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ต อุปกรณ์ทำความสะอาดรถ และอื่นๆอีกมากมาย
ยามาฮ่าฟิน ขี่ดี ขี่นุ่ม ออกเลยช่วยดาว สองพัน บาท พิเศษยามาฮ่าแคร์สุดคูณ สอง ซื้อฟิน พร้อมประกันอุบัติเหตุ และชดเชยรายได้วันละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดรวม สามหมื่น บาท
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ใกล้บ้าน
เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ บูรณาการกับส่วนราชการ เทศบาลเมืองหล่มสัก ร่วมกันบรรจุกระสอบทรายที่สำนักงานป้องกันสาธารณภัย เทศบาลเมืองหล่มสัก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวังภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในห้วงฤดูฝน โดยสถานการณ์ระดับน้ำของสถานีเตือนภัยล่วงหน้าน้ำท่วมฉับพลันดินถล่ม ซึ่งตั้งอยู่ณบ้านห้วยข่อย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ พบว่ามีระดับสูงเท่ากับ สามเมตร แปดสิบ เซนติเมตร จากระดับวิกฤต สี่เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ซึ่งค่าระดับน้ำดังกล่าวอยู่ในเกณฑ์การแจ้งเตือนภัยระดับสัญญาณสีเหลืองหมายถึงเตรียมความพร้อม ซึ่งอาจทำให้เกิดระดับน้ำล้นตลิ่ง และน้ำป่าไหลหลากบริเวณพื้นที่ดังกล่าว กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบแปด พร้อมดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน ทั้งการช่วยชาวบ้านขนย้ายข้าวของ วางกระสอบทรายกันน้ำเข้าบ้าน และทำความสะอาดบ้านเรือนหลังน้ำลด รวมถึงการเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมออกช่วยเหลือประชาชน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส